Cherprang TV
วันนี้แม่หนูมีตุ๊กตาหมีแต่รู้สึกว่าตุ๊กตาหมีของแม่หนูน่ะมันตัวเหลืองๆมันเอื่อยๆเฉยๆยังไงก็ไม่รู้ตัวก็ลุมๆอ่ะต้องพาตุ๊กตาหมีของแม่หนูไปหาคุณหมอซะแล้วแต่วันนี้ไม่รู้ว่าคลีนิคคุณหมอน้องเฌอปรางเขาจะเปิดหรือเปล่า
เปิดแล้ว
ร้านหรือคลีนิคคะ
คลีนิคค่ะ
คลีนิคหมอเฌอปรางเปิดแล้วเหรอคะ โอ้โหโอ้โหค่อมตุ๊กตาอย่างนั้นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ นี่ วันนี้แม่หนูมีตุ๊กตาหมีแต่รู้สึกว่าตุ๊กตาหมีของแม่หนูน่ะมันตัวเหลืองๆมันเอื่อยๆเฉยๆยังไงก็ไม่รู้ตัวก็ลุมๆอ่ะต้องพาตุ๊กตาหมีของแม่หนูไปหาคุณหมอซะแล้วแต่วันนี้ไม่รู้ว่าคลีนิคคุณหมอน้องเฌอปรางเขาจะเปิดหรือเปล่า เฮ้อกุ้มใจจังเลยอ่ะตุ๊กตาหมีของแม่หนูตัวร้อนนะสงสัยจะไม่สบายแน่เลย เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรแว่วๆโอ้เดี๋ยวต้องพานั่นไง หมีไอด้วยอ่ะ หมีไอแอ๊กแอ๊กแอ๊กเลยเดี๋ยวต้องพาตุ๊กตาหมีไปหาหมอละไปดูซิคลีนิคหมอเฌอปรางอยู่หรือเปล่า
ร้านเปิดแล้วค่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
ร้านเปิดแล้ว
ร้านหรือคลีนิคคะ
คลีนิคค่ะ
คลีนิคหมอเฌอปรางเปิดแล้วเหรอคะ เปิดแล้วใช่ไหม โอ้เนี่ยพอดีเนี่ยตุ๊กตาหมี ของฉันน่ะมันไม่สบายอะค่ะโอ้เครื่องมือพร้อมแล้วเหรอคะ โอ้โห ฝากดูตุ๊กตาหมีให้ด้วยนะคะตุ๊กตาหมีเหมือนจะตัวร้อนๆนะคะคุณหมอ โอเคนะคะต้องปูที่นอนให้หมีไหมคะ ปูที่นอนให้หมีด้วยได้ไหมอะเออหมีจะได้นอนสบายๆโอ้อันนี้เป็นที่นอน โอ้เดินย่ำเลยเหรอคะคุณหมอ โอ้โหคุณหมอเดินย่ำโอ้โหย่ำมีไปย่ำมาอีกแล้วคุณหมออันนี้ที่นอนสำหรับคนไข้ใช่ไหมคะ อ๋อ ฝากดูตุ๊กตาให้ด้วยนะคะ ตุ๊กตาหมีของฉันเหมือนไม่สบายอะค่ะ โอ้โหโอ้โหค่อมตุ๊กตาอย่างนั้นเลย <laughs> โอ้ คุณหมอคะแล้วก็อย่าลืมตรวจตุ๊กตาหมีให้ด้วยนะคะตุ๊กตาหมีเหมือนจะตัวร้อนนะคะ
ทำยา
อ๋อเอายาให้หมีกิน ยังไม่ตรวจเลยทำไมเอายาให้กินแล้วคะ ต้องวัดไข้ก่อน วัดไข้เสร็จแล้วก็จะต้องตรวจหัวใจอ๋อเขาเอามือวัดอย่างนี้ คุณหมอไม่มีประหลอดวัดไข้เหรอคะเอาแล้วไปทุบหมีอีก <laughs> คุณหมอ หมีดิฉันจะไหวไหมเนี่ย ฮะ ดูเครื่องมือคุณหมอสิเยอะแยะเลยคุณหมอคะ
ที่วัดไข้เหมือนกันเลย
อ๋อมีที่วัดไข้เหมือนกันโอ้ใช่ใช่ใช่อันนี้จะเป็นประหลอดของจริงนะเด็กๆส่วนอันนี้จะเป็นของเล่น <laughs> อันนี้ของจริงที่แม่หนูเอามาวัดให้น้องเฌอปราง แต่วันนี้เราจะมาแสดงละครกันโอ้เอาของจริงวัดให้หมี โอ้ห่มผ้าให้หมีอย่างดีเลยอะโอ้โห แล้วนั่นทำอะไรอีกคะคุณหมอ ใส่ออกซิเจนให้ตุ๊กตาหมีเหรอคะ โอ้ใส่หน้ากากให้หมีอ้าวดังแล้วดังแล้ว
36.6
ฮะ
36.5
36.5 เป็นไข้ไหมแบบเนี้ย
แต่ ไข้ดิ
อู้ยังไม่มีไข้ค่ะ 36.5 นี่คืออุณหภูมิปกตินะคะ ถ้ามีไข้ก็คือต้อง 37.5 ขึ้นไปนะคะ37.5 นี่คือ ไม่สบายอ้าวคุณหมอหรือเปล่าที่ไม่สบายอ่ะ <laughs> คุณหมอหรือเปล่า คุณหมอไม่สบายใช่หรือเปล่า นั่นไงคุณหมอไม่สบายหรือว่าต้องให้หมีมาตรวจให้คุณหมอ อ่ะคุณหมอคะคุณหมอเดี๋ยว <laughs> คุณหมอไปตรวจหมีให้เสร็จก่อนไปตรวจหมีให้เสร็จก่อนเร็วๆเลยวันนี้คุณหมอเฌอปรางฉายเดี่ยวเลย ใช่ไหมผู้ช่วยไม่มาใช่ไหม หาอะไรคะ หาอะไรเนี่ยหาอะไรเอ่ย
หาฝาประหลอด
หาฝาประหลอดอ้าวฝาประหลอดอยู่ไหนอะที่ใส่ประหลอดอยู่ไหน อ้าวอยู่นู่นไงนี่ อ้าวคุณหมอดูไม่ได้ใส่แว่นเลยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ต้องทำดีๆสิคะ ตรวจดีๆนะหัวใจเต้นผิดปกติไหมคะ
ปกติ
ปกติดีนะคะ คุณหมอกินยาหรือยังคะ
กินแล้ว
อ๋อกินยาแล้วกินยาอะไรไปคะคุณหมอ
กินยาลดไข้
กินยาลดไข้กับยาอะไรคะ กับยาแก้ไอใช่ไหมคะเพราะว่าคุณหมอไอ แล้วคุณหมอตรวจโควิดหรือยังคะเนี่ย
ยัง
ยังไม่ได้ตรวจเลย แล้วคุณหมอจะเป็นโควิดหรือเปล่า ไม่เป็นใช่ไหม ใช่ไหมคะ
เมื่อวานเป็น
อ๋อเมื่อวานเป็นโควิด <laughs> เมื่อวานเป็นโควิดเหรอคะ วันนี้ไม่เป็น ทำไมคุณหมอหายเร็วจังอะ
วันนั้นทงหนอหายเจอก็ ถ่ายคลิปได้
อ๋อแต่จริงๆแล้วคุณหมอไม่ได้เป็นโควิดนะคะคุณหมอแค่เป็นไข้ธรรมดาใช่ไหมไข้หวัดธรรมดาใช่ไหมคะเอออ๋อแล้วอันนั้นทำอะไรอีกคะ
หมู
อ๋อถูสบู่ให้พี่หมีอ๋อถูสบู่ให้ตุ๊กตาหมี เอ้าหอมหอมหอมตุ๊กตาหมีด้วยหายหรือยังคะเนี่ยกลับบ้านได้หรือยังคะ คุณหมอคะคุณหมอจะให้ตุ๊กตาหมีกลับบ้านได้หรือยังโอ้โหยังตรวจไม่เสร็จโอ้หยอดตาให้ด้วย โอ้โหไหนๆก็มาทั้งทีแล้วทำให้สะอาดเลยใช่ไหม ดีมากเลยค่ะคุณหมอ คลีนิคคุณหมอเฌอปรางนี่บริการดีมากเลยนะคะเนี่ยทำให้ทุกอย่างเลย
ไม่มีลมเลย
อะไรนะ
ไม่มีลมด้วย
โอ้คุณหมอคะคุณหมอน้ำมูกไหลแล้วมาเช็ดน้ำมูกหน่อยค่ะ
ให้ยาไปกินเลยค่ะ
โอเคแล้วเหรอคะตุ๊กตาหมีไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ
มีสองอย่างค่ะ
อ๋อมียา2ตัวใช่ไหมคะอันนี้คือเอากลับไปกินที่บ้านใช่ไหมคะไหนไหนขอดูหน่อยค่ะ อันนี้กินตอนไหนคะ
ตอนดึกๆ
ตอนดึกคือก่อนนอนใช่ไหมคะอ๋อกินก่อนนอนแล้วอีกเม็ดนึงแล้วคะกินตอนไหนคะ
ใช่ กินตอน3 ทุ่ม
กินตอน3 ทุ่ม <laughs> อันนี้กินก่อนอาหารหรือหลังอาหารคะ
กินตอน3 ทุ่มค่ะ
อ๋อกินตอน3 ทุ่มอ๋อ
กินยาแล้วก็นอน
ถ้าหมี อ๋อกินยาแล้วก็นอนโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะกี่บาทคะ
1 บาท
1 บาทค่ารักษาพยาบาล1 บาทโอ้โหที่นี่ถูกมากเลยโอเคค่ะถ้างั้น ขอตุ๊กตาหมีด้วยนะคะตุ๊กตาหมีจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวถ้าตุ๊กตาหมีกินยาแล้วหายนี่จะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะแล้วจะบอกต่อให้นะคะว่าคลีนิคหมอเฌอปรางรักษาดีมากเลย
เราก็โทรหาคุณหมอได้นะคะ
อ๋อแล้วก็โทรหาคุณหมอได้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ คุณหมอก็มา
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้คุณหมอก็มาใหม่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอยาด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางก็มาเล่นเป็นคุณหมอรักษาตุ๊กตาหมีนี่นะคะฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ โอ้คุณหมอหลับไปแล้วนี่น้องเฌอปรางไม่สบายนะก็ยังมาแสดงละครเพื่อถ่ายคลิป <laughs> ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห